สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนลินรัตน์เจือจันทร์กับรายการอาเซียน Society วันนี้คุณครูนลินรัตน์จะพาเด็กๆ ไปเที่ยวที่ประเทศมาเลเซียค่ะ ซึ่งคุณครูออนอุมา สุวรรณจู ได้รอเด็กๆ อยู่ที่ประเทศมาเลเซียแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูออนอุมา
Selamat datang ดิฉันครูออนอุมาสุวรรณจู ขอบคุณครูนลินรัตน์มากเลยนะคะ และตอนนี้ครูอยู่ที่ประเทศมาเลเซียแล้วค่ะ วันนี้เราจะไปท่องเที่ยวดินแดนของประเทศมาเลเซีย และชุดสวยๆที่ครูใส่ในตอนนี้ คือชุดประจำชาติของประเทศมาเลเซีย เรียกว่าชุดบาจูกุรุงค่ะ ประเทศมาเลเซียมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า สหพันธรัฐมาเลเซีย ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีทะเลจีนใต้แบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วน ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกัน ได้แก่ มาเลเซียตะวันออกและมาเลเซียตะวันตก นอกจากนี้ประเทศมาเลเซียมีระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย โดยมีสมเด็จพระราชาธิบดีทรงเป็นประมุข มีประชากรประมาณ สามสิบสองจุดห้า ล้านคน ประชากรของมาเลเซียมีหลากหลายเชื้อชาติ คือ มาเล จีน และอินเดีย โดยส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติ ทำให้มาเลเซียมีภาษาที่ใช้คือ ภาษามาเล ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาทมิฬ ภาษาราชการที่ใช้ได้แก่ ภาษามาเล มาเยือนถึงถิ่นกันแล้ว เราไปรับประทานอาหารขึ้นชื่อของประเทศมาเลเซียกันหน่อยนะคะ อาหารขึ้นชื่อของประเทศมาเลเซียคือ นาซิลามัก เป็นข้าวหุงกับกะทิและใบเตย โดยจะมีเครื่องเคียงเช่น ไก่ทอด ปลากระตักทอดกรอบ แตงกวาหั่น ถั่ว และไข่ต้มสุก โดยจะมีวิธีการหุงคล้ายๆกับข้าวมันไก่ จะแตกต่างกันตรงที่เครื่องเคียงค่ะ และโรตีชไนเป็นแป้งแผ่นกลมทอด จะคล้ายกับโรตีของไทย แต่ที่มาเลเซียจะทานคู่กับแกงเผ็ดค่ะ แต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะเลือกซื้ออาหารได้นะคะ ถ้าเรายังไม่มีเงินของประเทศมาเลเซีย ซึ่งสกุลเงินของประเทศมาเลเซียคือ ริงกิต อัตราแลกเปลี่ยนโดยประมาณ หนึ่ง ริงกิต เท่ากับ เจ็ดจุดสามสอง บาท วันนี้คุณครูแลกมา ห้าร้อย ริงกิตนะคะ ทีนี้ล่ะค่ะ เราไปเดินซื้ออาหารกันเลยค่ะ
Selamat datang
Selamat datang Selamat datang แปลว่า สวัสดี ดิฉันชื่อออนอุมามาจากประเทศไทยค่ะ
ผมชื่อลอซิสเป็นชาวมาเลเซียครับ และนี่ของฝากจากประเทศมาเลเซียครับ
Terima kasih Terima kasih แปลว่า ขอบคุณ
ผมขอตัวไปก่อนนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
เช่นกันครับ
เด็กๆ คะ ดอกไม้ที่พี่รอซิดให้มา เรียกว่าดอกชบาแดง หรือดอกผู้ระหง ซึ่งชาวมาเลเซียเรียกว่าบุหงารายอ เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศมาเลเซียค่ะ ต่อไปครูจะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของประเทศมาเลเซีย ไปกันเลยค่ะ สถานที่แรกคือ ตึกปิโตรนัส ตั้งอยู่ใจกลางเมืองกัวลาลัมเปอร์ เป็นตึกแฝดที่สูงที่สุดในมาเลเซีย และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อในประเทศมาเลเซีย แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่า ตึกแฝดแห่งนี้มีห้องพักที่หรูหรา สะดวกสบาย และมีร้านอาหารที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะ สถานที่ต่อไปคือ ซูเนการา เป็นสวนสัตว์แห่งชาติของประเทศมาเลเซีย ตั้งอยู่ห่างจากกรุงกัวลาลัมเปอร์เพียง ห้า กิโลเมตร สามารถชมสัตว์ป่ากว่า ห้าพัน ตัว จาก สี่ร้อยเจ็ดสิบหก สายพันธุ์ หนึ่งในนั้นที่น่าสนใจคือ เสือโคร่งมลายู เป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศมาเลเซีย โดยจะเห็นสัญลักษณ์ของเสือมาลายู จากตราแผ่นดินของประเทศมาเลเซีย เป็นการแสดงถึงพละกำลังและความกล้าหาญของชาวมาเลเซียค่ะ และอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะสำหรับเด็กๆนั่นก็คือ สวนสนุกเลโก้แลนด์ ตั้งอยู่ที่รัฐยะโฮ ทางตอนใต้ของแหลมมลายู ติดกับประเทศสิงคโปร์ เป็นสวนสนุกเลโก้แลนด์แห่งที่ หก ของโลก และแห่งแรกของเอเชีย เพียบพร้อมไปด้วยเรื่องราวของเหล่าเลโก้ และเครื่องเล่นกว่า สี่สิบ ชนิด บนพื้นที่กว่า สองร้อย ไร่ ถ้าเด็กๆมีโอกาสได้มาเที่ยวชมแล้วก็ ครูไม่อยากให้พลาดสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้นะคะ ครูออนอุมา รายงานจากประเทศมาเลเซียค่ะ เตริมากาชิ
ขอบคุณคุณครูออนุมามากนะคะ ที่ได้พาเด็กๆ ไปรู้จักกับประเทศมาเลเซียค่ะ ครั้งต่อไปอย่าลืมติดตามชมกันนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ